มาครับคุณผู้ชมใครกำลังมองหา Vios สักคันไว้ใช้งานครับวันนี้คันนี้เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันครับพามาดูกันนะรุ่นประหยัดนะครับ 1.5 Entry ปี 19 ครับรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงประวัติศูนย์ทุกระยะครับล้อแม็กฮะเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับปกติของเดิมมันจะเป็นล้อกระทะเนาะอันนี้ใส่ล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยยางเป็นโยโกฮาม่าปี 2024 คุณผู้ชมซื้อไปไม่ต้องไปเปลี่ยนยางอะไรแล้วภาษีพรบมีให้ครบหมดด้านหลังครับมีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดด้วยแบบนี้ สวยไหมคุณผู้ชมนะครับใครมองหารถสักคันไว้ใช้งานเนาะเน้นในเรื่องของการใช้งานนะครับคลิปนี้นะครับคันนี้เหมาะกับใครเดี๋ยวผมรีวิวฟังให้ดูในคลิปนะครับแต่บอกอย่างหนึ่งว่าประหยัดนะครับ 319,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 5,400 บาทตลอดอายุสัญญานะครับใครสนใจอยู่ตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือ 2 ทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กันกับผมครับบิว Vios มือ 2 พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ราคาเนี่ยประหยัดประหยัดเลยนะครับ แล้วก็ค่างวดก็ประหยัดเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็น Vios นะฮะ ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับใครหลายคนที่กำลังตามหารถที่แบบว่าปีใหม่ๆนะครับราคาถูกๆผ่อนไม่แพงนะคันนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากเอาไปใช้งานในเรื่องของ ขับขี่เน้นขับขี่จริงๆอ่ะนะครับไม่ได้เน้นว่าความสะดวกสบายในเรื่องของออปชั่นฟังก์ชันจะมีเยอะแยะอะไรมากมายนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นประหยัดนะครับเป็น Vios 1.5 Entry ปี 2019 ครับราคาอยู่ที่ 319,000 บาทเองนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,400 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 มีให้นะครับสำหรับกลุ่มลูกค้าอาชีพข้าราชการรัฐวิสาหกิจ พนักงานบริษัทนะฮะที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะเราก็ได้ดอกเบี้ยเรทนี้ไปเลยนะครับต่างจังหวัดออกรถได้นะครับมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่ด้วยนะจะอยู่เหนือใต้ออกตกได้หมดเลยนะครับทั่วราชอาณาจักรนะครับตรวจสภาพรถให้ฟรีฮะ274 จุดนะครับการันตีโครงสร้างไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับตรงนี้ก็สบายใจได้เพราะว่าธนาคารเนี่ยหรือว่าบริษัท inspector นะฮะบริษัทตรวจรถโดยมาตรฐานสากลเนี่ยเขาก็มาตรวจรถเราเองด้วยตัวเขาเองเลยนะครับไม่ใช่แบบว่าผมมานั่งตรวจให้พี่เองนะ274 จุดนี้ไม่ใช่นะครับตรงนี้ก็สบายใจได้ ขึ้นเว็บไซต์มีใบ cer ออกให้ชัดเจนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องในเรื่องของการการันตีคุณภาพของทางบริษัทรถยนต์นะครับ สวยๆเลยเดี๋ยวพามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับก็เริ่มต้นที่ว่า คันนี้เป็น 1.5 Entry เดิมๆเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างที่คันนี้จะได้ไปนะผมไล่ให้ดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับที่ล้อนะครับล้อเนี่ยคุณผู้ชมปกติแล้วนะฮะตัว Entry นะจะเป็นตัวล้อกระทะนะครับจะเป็นล้อกระทะแล้วก็มีฝาครอบล้อพลาสติกให้นะครับแต่คันนี้นะครับเปลี่ยนเป็นล้อแม็กให้เรียบร้อยแล้วสวยงามเลย4ล้อเลยเป็นล้อแม็กของตัวมิดก็คือตัวรองท็อปนั่นแหละฮะเอามาใส่ตัว Entry ให้คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับยางเป็นโยโกฮาม่าปี 2024 นะครับนี่ สวยงามมาก นะครับสวยงามมากดอกยางร่องยางคือแบบอันนี้คือมันโดนฝุ่นเนาะมันอาจจะดูไม่สะอาดนิดนึงนะครับแต่เป็นยางปี 2024 นะครับด้านหลังนะฮะคันนี้ยังอยู่ในระหว่างการปรับสภาพนะครับปรับสภาพก็คือ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ผมยังไม่ได้ล้างขัดสีอะไรเลยคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่ารถอาจจะยังมีฝุ่นแล้วก็ยังไม่ได้เงาวับเหมือนคันที่ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วที่ผมถ่ายให้ดูทั่วไปนะครับอันนี้คืออยู่ระหว่างปรับสภาพเลยเบาะฝั่งคนขับเนี่ยถูกถอดออกไปทำสปาอยู่ด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปดูโครงสร้างภายในคลิปนะครับจะได้เห็นพื้นของตัวรถนะว่ามีสนิมหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อดีเลยที่อยากให้ใครหลายคนได้เห็นกันเพราะว่าถ้าดูรถสภาพพร้อมแล้วนะก็คงไม่มีใครมานั่งถอดเบาะให้ดูหัวน็อตกันนะถูกไหมฮะอ่ะคลิปนี้ได้ดูนะครับด้านหลังฮะมีเซ็นเซอร์ติดมาให้แล้ว2จุด ตัว Entry นะมีเซ็นเซอร์ให้แล้ว2จุดแบบนี้นะครับก็คุ้มๆเลยได้ล้อแม็กได้ยางใหม่ได้เซ็นเซอร์ นะในราคา 319,000 ฟรีดาวน์ผ่อนที่ 5,400 บาทตลอดสัญญานะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไล่โครงสร้างรายละเอียดให้ดู 1.5 Entry ปี 19 ฮะเป็นรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงนะครับมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะก็ถือว่าคุ้มๆเลยนะครับข้อดีของรถหน่วยงานผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปนะครับก็เป็นในเรื่องของการเข้าสู่ทุกระยะทุกหมื่นโลหรือว่าทุก 6 เดือนนะครับคันนี้ผ่านการเข้าสู่มาตรฐานมาตลอดเลยนะครับอ่ะเรามาดูด้านหน้าก่อนผิวพรรณด้านหน้านะครับไม่มีตำหนิติเตียนอะไรนะครับเหลี่ยมสันฝากระโปรงคมชัดแบบนี้นะครับกันชนนะแนบสนิทติดกันเลยแก้มเดิมๆบางๆแบบนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ล้างขัดสีนะฝากระโปรงเห็นไหมยังมีฟงมีฝุ่นอยู่แต่ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยครับไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะฮะกันชนหน้า V shape แบบมาแบบนี้เลยนะแล้วก็ในเรื่องของยางล้อแม็กเมื่อกี้ผมแจ้งให้ฟังแหละนะครับแก้มสองข้างเลยเดิมๆแนบสนิทติดกันตะเข็บตัวกันชนก็ยังอยู่นะเดิมๆไล่เคาะได้บางๆนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อฮะ นี่ไม่มีรอยขยับครับ เห็นไหมครับเบ้าโช้คมีมาร์คสีโรงงาน ตัวซุ้มล้อนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ก็เดิมๆไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไรสวยใสเหล็กเนียนกิ้งกลิ้ง ข้างครับเห็นไหมฮะไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มอะไรเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดมากกระจกมองข้างของตัวประหยัดก็คือตัว Entry เนี่ยได้มาเป็นปรับและพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับก็ถือว่า โอเคเลยอ่ะมันไม่เหมือนรถสมัยก่อนเนาะถ้าเป็นตัว J Vios รุ่นเก่าๆเป็นตัว J เป็นตัวเริ่มต้นอย่างเงี้ยกระจกมองข้างเนี่ยยังเป็นปรับมืออยู่เลยนะครับกระจกเดิมแท้ครับทุกบานนี่ Toyota นี่ทุกบานเลย นะครับสวยงามมาก ประมาณนี้ยังมีฟงมีฝุ่นอยู่เนาะเพราะว่ารถปรับสภาพนะครับแล้วก็เห็นไหมฮะตามที่ผมแจ้งไปเนาะเบาะเนี่ยถอดทำสปานะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนี่ยพวกหัวน็อตเนี่ยดูเกลียวเนี่ยจะได้สบายใจในเรื่องของ รถมีการจมน้ำมาหรือเปล่านะครับมีให้ดูแน่นอนนะครับดูกันให้ละเอียดนะนี่ QC part นะครับรถเข้าศูนย์มาตลอดนี่มันจะมี QC part แบบนี้ให้ นะมีทุกอย่างชัดเจนนะครับออปชันฟังก์ชันก็เพียงพอกับการใช้งานนะครับเน้นขับขี่นะครับก็แอร์เย็นเพลงเพราะแบบนี้ดีกว่านะครับอาจจะไม่ได้มีแบบว่าออปชั่นหรูหราทันสมัยอะไรแบบว่ารถรุ่นท็อปๆทั้งหลายนะครับแต่แลกมาด้วยราคาที่ค่อนข้างจะถูก 319,000 เอามือเดียวป้ายแดงไปใช้ฟรีดาวน์ผ่อน 5,400 นะครับโครงสร้างหลักครับโครงสร้างเดิมนี่หัวน็อตครับเสาบีเดิมๆไม่มีขยับ ประมาณนี้นะครับแผ่นเพจครับเดิมๆไม่ลอกไม่ถลอกนะเป็นปี 19 ปลายปีด้วยนะครับ November ก็เดือนพฤศจิกายนนะครับปี 19 เดือนพฤศจิกายนนะครับนี่เดิมๆหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับสักเม็ดเดียวนะครับสวยงามมากแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้เรียบร้อยแล้วเบรกนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับเป็นเบรก ABS เสริมแรงเบรก BA กระจายแรงเบรก EBD มีให้ครบถ้วนครับในเรื่องของโครงสร้างฮะประตูฝั่งซ้ายตะเข็บเม็ดอาร์คครับเดิมๆดูรถกับผมนะพี่นะดูให้เหมือนกับว่าพี่มาดูรถเองที่บริษัทรถยนต์นะครับก็ดูกันให้เห็นจะๆกับตาแบบนี้เลยเนาะเพราะว่าบางทีพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอาจจะไม่ได้มีเวลาว่างเพียงพอที่จะเข้ามาดูรถเองนะครับแต่อยากได้อะนะอยากได้ส่วนหนึ่งอยากได้สวยนะครับกลัวโดนกลัวติดจองไปก่อนนะครับเนี่ยดูคลิปนี้แล้วแบบกระจ่างได้เลยนะ รีวิวผมรีวิวคันหนึ่งเนี่ย ประมาณ15นาที20นาทีพี่ดูให้จบพี่เห็นรายละเอียดรถครบทั้งคันแน่นอนนะครับสบายใจได้แล้วก็ได้จับได้จองกันได้เลยนะครับเดิมๆทั้งคันนะครับเอามาดูประตูหลังต่อ นะฝั่งซ้ายเคลียร์ประตูหลังก็เดิมๆครับกระจกหลังเมื่อกี้ให้ดูเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับเบาะด้านหลังนะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะเป็นเบาะผ้าทั้งคันเลยนะครับแต่หลังคานะครับไม่มีรอยจงรอยเจิมอะไรเบาะผ้าเนี่ยถ้าเทียบกับราคานะครับ 319,000 มันจะแตกต่างจากรุ่นรองท็อปเนี่ยอยู่ประมาณ 50,000 บาทคุณผู้ชม 50,000 บาทที่คุณผู้ชม save ไปนะคุณผู้ชมไม่ชอบเบาะผ้าคุณผู้ชมไปเปลี่ยนเบาะหนังเองอะประมาณ 6,000 บาทคุณผู้ชมยังเหลือเงินอีก 40,000 กว่าบาทถูกปะ เนี่ยอันนี้คือข้อคิดนะครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากเล่นตัว Entry แต่ ออปชั่นฟังก์ชันบางอย่างไม่ตอบโจทย์ แต่อะไรอีกฮะแต่คือมันประหยัดกว่าเดิมไปหลายหมื่นบาทเราไปเพิ่มเติมออปชั่นที่มันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เราเนี่ยอย่างเช่นเบาะอยากได้เป็นเบาะหนังเพิ่ม 6,000 บาทเปลี่ยนเป็นเบาะหนังทั้งคันอย่างเงี้ยนะก็ยังคุ้มกว่าอยู่ดียังเหลือเงินอีก 40,000 กว่าบาทไว้ติดตัวหรือว่าเอาไว้ใช้จ่ายอื่นได้อีกต่างหากนะครับ Entry เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับนี่ด้านหลังครับเดิมๆรอยคีบระบอดโรงงานนะครับแจ้งให้ฟังทุกคลิปว่าคืออะไรนะฮะรอยคีบระบอดจากโรงงานที่คีบตัวถังไปจุ่มสีแล้วปล่อยออกมาจะทิ้งรอยนี้ไว้ต้องมีนะครับรถเดิมๆทุกคันต้องมีถ้าไม่มีสันนิษฐานไปเลยครับว่ามีการชนมาฝั่งนี้ทำสีมาแน่นอนนะครับนี่ประมาณนี้ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไล่เรียงสวยๆด้านบนก็เหมือนกัน พาแกะดูแกะให้ดูรอบคันนะครับแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วยนะแล้วก็ดูหน้าห้องเครื่องด้วยนะครับหัวน็อตเม็ดอาร์คหน้าห้องเครื่องกันอีกทีหนึ่งนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยท้ายคลิปนะครับนี่ดูให้จบ ดูให้จบแล้วเหมือนกับพี่มาเห็นรถเองที่บริษัทเพชรยนต์แน่นอนนะครับ 319,000 บาทคุณผู้ชมราคานี้เอาแบบนี้ไปใช้เลยนะครับผ่อนฟรีดาวน์อยู่ 5,400 บาทตลอดอายุสัญญาคุ้มๆเลยนะครับเครื่องยนต์ก็ต้องบอกว่าตัว Entry เนี่ยหรือว่าก็คือตัวเริ่มต้นนะครับหรือว่ารุ่นประหยัดเนี่ยสเปคออปชั่นเนี่ยในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของช่วงล่างไม่ต่างกันจากตัวท็อปครับเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ Duo VVTi 4 สูบแถวเรียงนะครับขนาด 1,500 ซีซีเหมือนกันได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือเครื่องเกียร์นะครับก็ต่างกันที่ออปชั่นฟังก์ชันเล็กน้อยอย่างเช่นมีจอทัชสกรีนมีกล้องถอยให้ตัวเริ่มต้นไม่มีแต่อะไรฮะราคาต่างกันที่ 50,000 บาทขึ้นไป 50,000 บาทตรงนี้เราเอาไปเพิ่มได้อย่างเช่นเบาะหนังเพิ่ม 6,000 จอทัชสกรีนเนี่ยอยากได้เพิ่มติดจอ Android 5 6 7,000 8,000 บาทผมให้ตีให้แบบแพงๆเลย10,000เราก็ยังเหลือเงิน save อีก 40,000 50,000 หรือ 60,000 บาทแล้วแต่ราคาของตัวท็อปที่ตั้งขายอยู่ณวันนั้นๆถูกไหมฮะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้เราประหยัดเงินได้เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าคันนี้เหมาะกับการใช้งานที่คนอยากจะเน้นใช้งานจริงๆต้องการรถที่มันถูกหรือว่าประหยัดในเรื่องของค่างวดคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเดิมๆสภาพดีๆแบบนี้เซ็นเซอร์ก็ติดตั้งมาให้แล้วไม่ต้องไปทำอะไรเรียบร้อยนะครับเอามาดูด้านหลังต่อนะครับ โครงสร้างด้านหลัง นี่เปิดขึ้นมานะครับหัวน็อตครับนี่ฝากระโปรงท้ายเดิมๆไม่มีรอยขยับอะไรเลยนะครับ 319,000 ครับใครสนใจเบอร์โทรมุมขวาล่างครับนี่รอยซีลผมเล็บจิกเข้าเห็นไหมฮะซีลเดิมๆเลย 319,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 5,400 นะครับสนใจติดต่อ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับนี่หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับเม็ดอาร์คนี่เดิมๆหมดเลยสวยงามมากครับคานด้านหลังฮะนี่ คานด้านหลังนะครับแต่เข็บเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะ คานด้านหลังเดิมๆหมดเลย สวยงามมากสำหรับใครที่สนใจนะครับตามที่ผมแจ้งไปเนาะ มุมขวาล่างครับของคลิปนี้นะครับมีเบอร์โทรผมแปะอยู่นะครับ 085-536-6287 นะเป็นเบอร์ส่วนตัวผมเองนะครับแล้วก็เอาเบอร์โทรนี้ไป add ไลน์ได้นะครับสำหรับใครที่อยากสอบถามทางไลน์เพิ่มเติมได้เลยเครื่องมือไม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนนะครับหลุมยางอะไหล่ก็เนี่ยดูครับง่ายๆไม่มีรอยจงรอยเจาะทะลุอะไรนะครับสีมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่แบบนี้เลยเดิมๆนะครับนี่ สีน้ำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่นะตัวนี้นะครับโครงสร้างรถเปิดขึ้นมาครับฝั่งซ้ายอึ๊บเห็นไหมฮะ นี่รอยซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆจนถึงด้านใน นะครับเดิมๆครับรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับเวลาดูรถเนาะผมก็พาดูกันละเอียดนะครับในจุดที่แบบว่ารถมือสองจะต้องดูกันเนี่ยซีลทางมะพร้าวแผ่นแดมนะครับเม็ดอาร์ครอยซีลยาวมาจนถึงด้านในเดิมๆทุกจุดคุณผู้ชมสบายใจได้ในราคานี้แสนประหยัด 319,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 5,400 บาทตลอดอายุสัญญานะครับน่าใช้งานมากสำหรับใครที่หาอยู่สำหรับใครที่อยากได้รถสักคันหนึ่งไว้ใช้ ใช้ในชีวิตประจำวันน่ะเพียงพอนะครับเพียงพอกับการใช้งานนะครับ ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนนะครับนี่โตโยต้าเดิมๆนะเดิมๆหมดเลย อ่ะเปิดขึ้นมาอันนี้หัวเบาะของฝั่งคนขับนะเขามาทิ้งไว้ นะครับอึ๊บเปิดขึ้นมาครับนี่รอยคีบระบบโรงงานเห็นไหมฮะชัดเจนเลยนะครับรอยคีบระบบโรงงานต้องมี2ฝั่งตามที่ผมแจ้งไปนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆจนถึงเม็ดล่างเรียบเนียนเสมอกันนะครับเพิ่มขึ้นมานี่ นี่ นี่นี่นี่ เดิมๆทุกจุดประมาณนี้คุณผู้ชมสวยมากนะครับใครหาใครสนใจนะครับโทรมานะครับหรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับเบอร์โทรหน้าคลิปเลย 085-536-6287 ครับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการครับกับ Vios 1.5 Entry ปี 2019 ฮะรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงครับประวัติศูนย์ทุกระยะทุกหมื่นกิโลหรือทุกเดือนนะครับกระจกโตโยต้าทุกบานเหลี่ยมสันฝั่งนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยให้ดูอีกรอบหนึ่งก่อนเข้าภายในนะครับให้ดูอีกรอบหนึ่ง เดิมๆนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรทั้งนั้นนะครับนี่ยังไม่ได้ขัดสีนะเดี๋ยวล้างขัดสีเก็บงานรายละเอียดเนี่ยสวยกว่าเดิมอีกอ่ะทีนี้มาดูโครงสร้างพื้นกันก่อนนะครับ ข้อดีคืออะไรฮะการได้เห็นรถแบบนี้นะครับการได้เห็นรถแบบนี้คือข้อดีเราได้เห็นเนี่ยหัวน็อตดูถ้ารถมีการจมน้ำนะครับหัวน็อตพวกนี้มันไม่ได้เคลือบสารกันสนิมไว้นะครับมันจะขึ้นสนิมเลยแหละนะครับอันนี้เดิมๆนะเกลียวนงเกลียวน็อตไม่มีรอยสนิมอะไรเลย นะครับเนี่ยสวยงามมากทั้ง4มุม นะครับให้เห็นกันจะๆนะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งครับมีปงมีเปื้อนบ้างเนาะเพราะว่ายังไม่ได้ล้างเนาะแต่ดูฮะหัวน็อตนะครับผ้าเอยไม่ยุ่ยหัวน็อตไม่มีสนิมเดิมๆนะครับดูเนี่ยดูให้เห็นกับตาแบบนี้นะครับแบบมันไม่ใช่ดูแค่รูปเนาะบางทีเราดูแค่รูปเนี่ยเราเห็นแค่รูปมันก็สวยหมดแหละนะครับเนี่ยผมถ่ายคลิปให้ดูเหมือนแบบเห็นของจริงเลยนะฮะนี่หัวน็อตเสาบีเดิมๆไม่มีรอยขยับ นะครับสติกเกอร์ลมยางทั้งหลายติดตั้งอยู่ครบถ้วนไม่ลอกไม่ถลอกอะไรนะหัวน็อตเดิมๆครับไม่มีรอยขยับอะไรเลยขึ้นมาด้านบนต่ออ่ะมาดูนี่ แกะปุ๊บ นะครับนี่เห็นไหมฮะ เม็ดอาร์คประตูครับเดิมๆครับไม่มีรอยเขียวขูดอะไรนะครับแล้วก็กลมๆคมๆทุกเม็ดแบบนี้ นะครับในราคานี้เลยคุณผู้ชม 319,000 นะครับราคานี้เอาไปเลยครับฟรีดาวน์ผ่อน 5,400 ให้ดูใบสคบครับนี่ ใบสคบนะครับ เห็นไหมฮะ 319,000 ครับนะตามนี้เลยนะครับราคาเนี่ยผมไม่เคยบอกผ่านบอกเกินแม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับพี่ๆที่เป็น FC อยู่แล้วนะครับก็ฝากกดหัวใจด้วย กดติดตามนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับ traction control ครับการลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับกุญแจนะครับเป็นรีโมทแบบนี้นะครับแล้วก็บิดสตาร์ทลองดูนะ ชึ่งเดียวติดนะครับพวงมาลัยครับเป็นยูรีเทนนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะฮะ ขอไปครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเป็นพวงมาลัย EPS เรียบร้อยหมดแล้วนะครับไม่ต้องใช้น้ำมันไม่ต้องใช้น้ำมัน power นะครับเลขไมล์ของคันนี้ครับอยู่ที่ 130,400 โลนะครับรับได้ไหมนะครับผมมองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับไม่ได้เยอะอะไรมากมายสำหรับรถ 5 ปีแล้วก็เลขไมล์130,000เฉลี่ยการใช้งานก็ปีละประมาณสัก 22,000 โลต่อปีนะครับประมาณนี้นะ 25,000 โลแล้วแต่นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานสากลนะครับไม่ได้เยอะแยะมากมายสำหรับ Toyota Vios นะครับแล้วได้ในราคานี้แล้วได้รถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับเครื่องเสียงครับเป็นวิทยุ FM AM ใส่แผ่น CD ได้นะครับแอร์ครับแอร์ก็ธรรมดาทั่วไปครับเป็นแอร์มือหมุนนะครับเป็นแอร์ manual นั่นเองนะครับเกียร์ออโต้ CVT แบบ7 speed นะครับนี่ก็อย่างที่ผมแจ้งไปเนาะระบบเครื่องเกียร์ระบบเครื่องยนต์นะครับเป็นตัวเดียวกันกับตัวท็อปเลยไม่ได้ด้อยกว่ากันเลยสมรรถนะเหมือนกันนี่คือ Toyota Vios เหมือนกันครับต่างกันที่ออปชั่นฟังก์ชันนะอย่างคันนี้ไม่มีจอทัชสกรีนตัวท็อปมีนะฮะแต่ตัวท็อปมีเนี่ยมันเป็นจอของ 5 ปีที่แล้วอ่ะคุณผู้ชมนะครับทุกวันนี้คุณผู้ชมเอาไอ้จอ Android มาเปลี่ยนอ่ะสักประมาณ 3,000 บาทอ่ะมันแรงกว่าตัวปัจจุบันแล้วคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมดูราคาคุณผู้ชมเหลือจากตัวท็อปเนี่ยอีกแบบ 60,000 70,000 บาทอ่ะ คุณผู้ชมเปลี่ยนจอ Android เนี่ย ให้ไปเลย10,000ยังได้เลยนะครับเอาแบบสเปคแรงเทพเลยดู YouTube ดู Netflix ได้นี้เลยจอ 10 นิ้วอย่างเงี้ยนะครับก็คุ้มอยู่ดีนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับว่าตัว Entry หรือรุ่นประหยัดเนี่ยไม่ได้แย่นะครับบางคนอาจจะบอกว่า ขับรถทั้งทีนะขับตัวท็อปดีกว่าไม่ได้แย่เลยเพราะว่าอะไรฮะปกติมันไม่มีล้อแม็กเนาะคันนี้เปลี่ยนล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วเซ็นเซอร์ก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างมันครบถ้วนหมดเลย นะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะใครสนใจอยู่รีบติดต่อมาครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของหน้าห้องเครื่องกันเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาดูกันต่อในส่วนของหน้าห้องเครื่องกันนะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดอะไรนะคุณผู้ชมดูครับเครื่องยนต์ครับ Duo VVTi ฮะ4สูบไถเรีย DOHC ขนาด 1,500 cc 1.5 ลิตร 108 แรงม้าครับคุณผู้ชมเป็นเครื่องยนต์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะของ Toyota Vios นะครับแล้วดูห้องเครื่องฮะยังไม่ได้ล้างทำอะไรเลยนะคุณผู้ชมแห้งสนิทครับไม่มีคราบไหลเยิ้มของเหลวน้ำมันไหลรั่วซึมนะครับเดิมๆเลยทุกจุด นะครับเนี่ยมีฟงมีฝุ่นเห็นไหมมีฟงมีฝุ่นยังไม่ได้ล้างอะไรเลยนะครับให้ดูสภาพดิบๆสภาพสดๆมาร์กสีโรงงานตามคอท่อทั้งหลายนะครับมีให้เห็น นะครับมีให้เห็นเนี่ยนะเบ้าโช้คครับนี่ส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้เลยของตัวรถนะครับนั่นคือเบ้าโช้คอันนี้สำคัญที่จะต้องดูนะครับเบ้าโช้คสติกเกอร์มอกมีเม็ดอาร์คมีตะเข็บไม่เคยโดนแกะโดนแงะแบบนี้ซื้อได้นะครับดูน็อตคานต่อนะครับน็อตคานเดิมๆไม่มีรอยขยับน็อตแก้มเดิมๆไม่มีรอยขยับอะไรนะครับฝากระโปรงหัวน็อตตัวในทั้งหลายเดิมๆนะครับนี่ฝากระโปรงตาปั๊มโตโยต้าไอ้พวกนี้เดี๋ยวผมจัดการให้เนาะเพราะว่ายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะมันก็จะแบบดูไม่งามตานะครับแต่ผมจงใจถ่ายแบบนี้ให้ดูนะ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าถ้าผมรอทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เชื่อเหอะไปก่อนแน่นอน รถผมขายไวมากนะครับ ใครที่แบบเคยติดต่อมาแล้วแบบติดจองติดจองอ่ะนั่นแหละสภาพนั่นแหละพี่ต้องไวนิดนึงถ้าพี่สนใจนะครับ หัวน็อตมีรอยขยับนะครับ มีตรงไหนผมบอกมีตามสไตล์การรีวิวผมนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงรอยขยับเนาะรถไมล์130,000อะพี่ บางทีมันมีเก็บรอยสะเก็ดหินทั่วไปนะครับ กันชนด้านหน้าเนี่ยชิ้นหนึ่งแล้วล่ะ นะกันชนด้านหน้าสะเก็ดหินเข้านะครับฝากระโปรงมีรอยสะเก็ดหินอย่างเงี้ยเราก็ต้องถอดหัวน็อตเนาะถามว่าทำไมถอดหัวทำไมต้องถอดทำไมไม่ทำสีบนรถไปเลย เพราะว่าฝากระโปรงเนี่ยไม่สามารถทำสีบนนี้ได้นะครับ ต้องถอดตัวนี้ 2 ตัวนี้ 2 ฝั่งออกไปนะครับ แล้วไปทำสีนะครับ แล้วไปทำสีเพื่อที่จะเข้าห้องอบนะครับ สีมันจะได้เสมอกันนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นคลื่นสีนะครับน่าเกลียดเลยนะครับ เดิมๆครับโครงคานเดิมๆหมดเลย นะเห็นไหมฮะเนี่ยน็อตไม่เคยขยับ นะครับสบายใจได้ครับ ถ้าฝากระโปรงพวกนี้ไม่มีขยับไม่มีรอยอะไรเนี่ยไม่ต้องห่วงได้เลยนะครับ แล้วผมตรวจสภาพรถให้อีก 274 จุดด้วยนะครับ เดิมๆหมดเลยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆประมาณนี้เนี่ยเม็ดอาร์ค เดิมๆหมดเลยนะครับสติกเกอร์เหรียญบาท สติกเกอร์ไม่อยากประกาศนะครับ อยู่ครบถ้วนแล้วก็นี่รอยซีลเห็นไหมครับซีลเอาเล็บจิกเข้านะสบายใจได้นะครับ รถไม่ได้ซ่อมซีลไม่ได้โดนจิ้มอะไรมา เก็บเรื่องผิวพรรณทั่วไปนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจ Vios นะครับมือ 2 สักคันหนึ่งไว้ใช้งาน เน้นการใช้งานนะครับออปชันฟังก์ชันเนี่ยเพิ่มเติมได้นะครับ คันนี้ก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะ เปลี่ยนในเรื่องของล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากล้อกระทะนะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยแล้ว ยางเป็นยางปี 24 ด้วยโยโกฮาม่าก็ได้ยางดีไปใช้ด้วย ภาษีพรบผมต่อให้ครบหมดในราคานี้ 319,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 5,400 ครับ กับ Vios 1.5 Entry ปี 2019 รถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกมือเดียวจากป้ายแดงครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ใครสนใจครับรีบเลยนะครับมุมขวาล่างครับ 085-536-6287 เบอร์โทรผมเองนะครับ โทรติดต่อมาพูดคุยกันได้เลยหรือว่าแอดไลน์กันเข้ามาก็ได้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ